เสาร์อาทิตย์ก็คือวันที่ทำงานหนักกว่าเดิม โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ทำงานทั้งวันนี่ตัดต้นไม้พี่น้อง มันหนาวแล้วเนาะ เราจะทำไม่ทัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอากาศหนาวแบบหนาวแข็งน่ะ มันสิออกบ้านบ่ได้ แล้วก็มันก็สิบ่มีแฮงเฮ็ดน่ะนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ด พ่อใหญ่อยู่พู้น พ่อใหญ่ตัดอยู่หลังบ้านพู้น ข่อยก็มาตัดพี้แล้วมาหน้าบ้าน ตัดแล้วก็ต้องเก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยมานำเด้อพี่น้อง กวาดเข้าไป กวาดเข้าไปพู้น มุมพู้นน่ะ เอาไปไกลบ่ได้ บ่มีแฮง เมื่อย เอาไปหม่องที่เฮาบ่ใช้งานพู้นล่ะ โอ้ จักจั่นฮ้องสวดๆ อยู่ คักบ่พี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย ข่อยเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ พ่อใหญ่ว่า เอาคักเนาะ แม่เฒ่านี่บอกเซาเมื่อยก็บ่เซา เออ ฉันน่ะอยากแล้ว ฉันบ่คือเธอได้ว่า มื้อหน้ามื้อลุนค่อยเฮ็ด ก็เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วไปโลด รำคาญ ขี้คร้านรำไรมาเฮ็ดอีกแม่นบ่ มาเฮ็ดหยังดูแต่คร้านจับบายดู งานมีเยอะแยะ เลาะนี่ก็เป็นใบไม้ เมื่อยบ่ ก็สิได้เซาพักผ่อนแล้วบัดนี้ เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดกึ่งจากหม่องนี่ฮกๆ นี่หม่องนี่ ข่อยก็กึ่งไปไว้อันเหง้าพุ้นน่ะ มันบ่แม่นงานขี้ๆ เด้พี่น้อง ต้นไม้ตั้งหลายต้น ตัดไปสี่ต้นมั้ง ตัดแล้วก็ต้องเอาเศษเขานี่ เศษเล็กๆ น้อยๆ นี่ไปกองโฮมกัน ตัดโฮมกัน มันก็บ่เผาละพี่น้อง มันให้มันย่อยสลายไปนี่ละ เอ้ย เมื่อย ใต้ต้นสะเดานี่ เบิ่งติละพี่น้อง เบิ่งท่อนไม้พุ้นน่ะ เจ้าว่าสิขี้ๆ บ่พุ้นน่ะ โอ้ย ตดคักๆ เด้อนี่ว่าติ บัดนี้ข่อยจะให้เบิ่งพุ้น บัดนี้งานพุ้น ยังอีกคืออยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ตรงหน้าเฮาไปฮอดถนนพุ้น พุ้นละ เอา แล้วแต่เจ้าสิว่าเอาเด้อบัด อันนี้ซีกของข่อยนะพี่น้อง อันนั้นซีกของไอ้สามีพุ้นน่ะ เพิ่นก็เอารถไถน้อยเพิ่นดุดไปทางพุ้นน่ะ เออ เพิ่นก็เฮ็ดเอาพุ้นน่ะ เปียงนั่นข่อยบ่ยุ่ง ข่อยเมื่อย ข่อยก็รับผิดชอบบ่ไหวพี่น้อง นี่แหละมาคิดกัน เอ้ย เฮาคิดผิดหรือคิดถูกน้อ นี่มันบ่แม่นได้นี่ มันเฒ่าไปหน้าได้นี่พี่น้อง บ่ไหว เบิ่งพ่อเฒ่าอันอยู่ข้างๆ แน่ มีที่ตั้งว่า จักว่าเท่าใดพุ้น ติดภูเขายาวไปพุ้น ลาวขี่รถไถแต่ละมื้อนี่ เช้าฮอดแลง ฮอดแลงฮอด 2 ทุ่มแล้วจั่งเซา โพดโพคือจั่งคือสิเฮ็ดได้บ่หึ ลูกหลานกะห้ามบ่ได้ละมั้ง แบบลาวขับรถไถมาเป็นหนุ่มหั้นเนาะ 92 ปีพี่น้อง ป๊าด พ่อใหญ่เจ้าคือ คือไหวหะนะ ฝรั่งแหม เก่งคักปะเฒ่าอันนี้ เรามาเห็นข่อยเฮ็ดเนี่ย โอ้ย เจ้าก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแท้แล้วว่า โอ้ย ฉันก็เฮ็ดไปเพราะฉันไม่ได้ทำงานนอกบ้าน ฉันก็เฮ็ดแค่งานออนไลน์กลางคืนแน่หั้นนะ แล้วก็ยามกลางเว็นก็เฮ็ดงานแถวบ้านแถวสวนไป ก็เลยว่าสิ โอ้ ดีดี เพิ่นว่า บ่ดีแล้วพ่อใหญ่เอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันต้นอันมาตอดมาแตดนี่ เฮาก็ ตะกี้ฮกกว่านี้อีกพี่น้อง อันนี้ข่อยมาตัดออกซื่อๆ นี่ ตะกี้บ่ฮกกว่านี้อีก ไอ้แบบว่าเขาเจ้าบ่ตัดเนาะ ต้นไม้ต้นไหลนี่ แพงไว้ ตะกี้มืดตึ๊บ บ่มีฮอดแดด บัดนี้ยังมีแดดส่องนิดเดียว แต่ก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้พี่น้อง ไม่สามารถทำสวนผักสวนแปลงอิหยังได้หั้นนะข่อยนี่ นี่แหละจักข่อยสิเฮ็ดจั่งใด หม่องนี้กะ มันต้นไม้ใหญ่ เฮาก็บ่มีเงินสิมาตัดปานนั้นนะพี่น้อง นี่ต้นไม้ขนาดใหญ่จั่งซี้ ที่จะให้แดดมันเข้าถึงน่ะนะ ตัดออกให้แดดมันเข้าส่องมาถึงจั่งซี้นะ เฮาก็บ่มีเงินปานนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย สิบอกให้ฟังเลยนี่ มันบ่แม่นคือบ้านเฮา จ้างเหมาเด้อ 10,000 20,000 จั่งซี้ มันบ่แม่นติล่ะ ที่ใหญ่ๆ แบบนี้มันสิจักแสนนะพี่น้อง ก็สิแล้ว เมื่อย เมื่อย นั่งพักก่อน นั่งพักก็ถ่ายคลิปไปนั่น มันเพื่อจะเป็นการเสียเวลาพี่น้อง แล้วก็ทำไปหลายๆ อย่างพร้อมๆ กันนะพี่น้องเนาะ นั่นรถคู่ใจข่อย รถน้อยคู่ใจข่อย รถตัดรถยกข่อยนะ หมาก็ฮ้องนำแล้ว นี่บัดนี้ข่อยก็สิตัดเสานี่เด้ ตัดต้นนี่เด้ บาดมีเลื่อยข่อย เลื่อยข่อยมีผู้อันกับพ่อใหญ่พี่น้อง ข่อยก็สิตัดไม้ท่อนนี้เด้ บาดสองท่อน ตัดแล้วก็สิกึ่งไปพู้น เข้าในป่าพู้นน่ะ เฮ็ดไป จั่งว่า มันบ่แม่นเด้อนี่ ก็จั่งว่าเฮาวางแผนล่ะพี่น้อง ทำให้มันสะอาดที่สุด แล้วเราค่อยว่ากันว่าจะอยู่หรือจะไปเนาะพี่น้อง มัน แต่ว่าถ้าทำแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำแล้วก็เสร็จนะ มันต้องทำทุกปีพี่น้อง ไอ้ต้นไม้ต้นไหลน้อยๆ มันก็ขึ้นมาเรื่อยนะ แบบมันหก หกรกจริงๆ น่ะ ไม่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สำบายเลยที่นี่ พ่อใหญ่ว่า เอ้ย แทนที่ข่อยเรียกบ้านงามๆ ให้แล้วบ่เอา ปานมันวังงามว่าซั่น แต่มันหั้นอยู่ในเมือง ข่อยก็บ่อยากอยู่ในเมืองเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากอยู่ดอกว่า เพิ่นแบบว่าเพิ่นเบื่อคน เฮาก็หนีสังคมมาแล้วนะ หนีสังคม หนีแบบเพื่อนบ้านสายตาสอดส่อง เราก็หนีจากตรงนั้นมา และเราอีกอย่างเราก็เลี้ยงสัตว์เยอะด้วย เสียงหมาเสียงอะไร มันมีแบบระเบียบเด้พี่น้อง เฮาสิปล่อยหมานี่เกินก่อน 7 โมงบ่ได้เด้ อยู่หมู่บ้านเก่าข่อยน่ะ บาดนี้เพราะว่าหมาสิรบกวนคนอื่น มีอยู่เทื่อหนึ่ง เขาก็มาว่าข่อย เธอสิปล่อยหมามาฮ้องจั่งซี้ เขาก็คอมเพลนข่อยเนาะ ข่อยก็เอาคืนเลยบัดนี้ เธอน่ะเฮ็ดบักกะดิ่งเสียงดังนะ <laughs> แบบว่าหมู่กันน่ะนะ ก็เว้ากัน ก็กินข้าวนำกันคือเก่า ก็หยังคือกันคือเก่า แต่ว่าในใจลึกๆก็สิ เออ นี่มันเป็นการบ่นกันนี่หว่าเนาะ แม่นบ่ เออ นั่นแหละ ก็เลยแบบ เออ เราก่อนที่เราจะทะเลาะกัน เราแยกตัวออกมาดีกว่ามั้ง เออ แล้วก็พอดีช่วงนั้นหมาเสียด้วย หมาตายด้วย ก็เลยแบบเสียใจอย่างยิ่ง ไม่สามารถจะอยู่ตรงจุดนั้นได้หั้นนะพี่น้อง เขาเป็นหมาที่น่าฮัก บักแก๊กตัวใหญ่หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า โอ้ย ฉันอยู่ไม่ไหว ฉันไม่เอาแล้ว สภาพแวดล้อมแล้วก็เพื่อนบ้านโน่นนี่นั่น เขาก็อยู่ส่วนเขาแหละ แต่พูดถึงว่าเราไม่อยากเอาแบบ เวลาเรานั่งเศร้า เราร้องไห้หลังบ้านอะไรเนี่ย เราก็ไม่อยากให้เขาเห็นเนาะ เวลาเราคิดถึงหมาเราเนี่ย ก็เลยแบบ เออ พาฉันไปให้ไกลที่สุด ก็เลยมาเจอที่นี่ แบบที่อื่นนะแบบมี โอ้ย มีแต่หลังงามๆใหญ่ๆ ไม่แพงเท่านี้ อันนี้แพงมหาศาล สำหรับข่อยว่าก็บ่มหาศาลดอก มันก็แพงนั่นน่ะ หลักอันนี่อยู่หั้นนะ มันก็บ่ไหว มันแพงนำไอ้ขี้ดินน่ะนะพี่น้อง บ้านน่ะบ่ใหญ่ดอก แต่ก็ไคเติบงามอยู่ดอก แต่ว่ามันหั่น ค่อยว่ากันใหม่เนี่ย ทำความสะอาดอะไรให้มันสวยๆงามๆ ใช้เวลา เพราะปีหนึ่งเรามีเวลาทำอย่างเงี้ย แล้วพื้นที่เยอะขนาดนี้ใครจะทำทันนะเนาะ มันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าถ้าไม่มีหิมะนะ เราทำคนเดียวทั้งปีมันก็สะอาดได้นะ ทั้งปี สมมุติว่าเป็นเมืองไทยเนาะ โอ้ย 3 เดือนเฮ็ดเต็มที่กันแล้ว แต่อันนี้มันติดอุปสรรคตรงที่ว่า เดี๋ยวก็หนาวมาแม่นบ่ล่ะบาด แล้วก็หิมะมาบัดนี้ หิมะมาแล้วก็ทำไม่ได้ หิมะก็ติดไป 4-5 เดือนแล้ว หมดปีแล้ว ปีหนึ่งนี่ 12 เดือนใช่ไหม หมดไปแล้ว เห็นไหม ไม่ได้ทำเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่ว่าจะย้ายนี่ จะขายนี่ มันก็ไม่ได้ว่าจะปุ๊บปั๊บเหมือนบ้านเรานะ เออ มันติดฤดูกาล ถ้าไม่ติดฤดูกาลป่านนี้เสร็จซะแล้วจ้ะ หนีไปแล้วแล้วล่ะ แต่อันนี้เฮาก็ต้องรอเป็นระบบเป็นขัน เพราะว่าคนหนึ่งยังไม่เกษียณเนาะ พ่อใหญ่แกยังไม่เกษียณพี่น้อง เหลืออีกหลายปีอยู่ ข่อยเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่ซื่อๆเด้อ แต่แกก็ยังไม่แก่ขนาดนั้นหรอก แกก็ 50 กว่านี่แหละพี่น้อง เออ 53 54 ข่อยก็ 43 44 น่ะนะพี่น้อง ก็ต่างกัน 10 ปีเอง นั่นน่ะ นั่นแหละ ก็ทำ แต่แกเป็นโรคเยอะ ก็เลยเรียกแกพ่อใหญ่นะ <laughs> แกเป็นคนโรคเยอะ ยาเนี่ยบ่กินเทื่อละพุ้นน่ะ เทื่อละกำปานอนามัยน้อยเอาโลดเด้พี่น้อง บ่แม่นโรงพยาบาลเด้ อนามัยโลด อนามัยเคลื่อนที่ ยาเยอะ ยาประจำตัวแกหลายโรคไม่ได้เอ่ยถึงเนาะพี่น้อง เออ นั่นล่ะ ก็ต้องดูกันด้วย แกป่วย 2-3 ปีที่แล้วนี่เนาะพี่น้อง แกป่วยมะเร็งเนี่ยนะพี่น้อง แต่แกหายน่ะ หายป่วยจากโรคมะเร็งเด้อพี่น้อง มะเร็งกรวยไต กินไปครึ่งไตแล้วเขาก็ตัดทิ้ง แล้วก็ตรงอีกบริเวณ ตรงในท้องนั่นแหละ ก็หายได้พี่น้อง คนยังไม่ถึงฆาตอะเนาะ จะว่าบ่ ถ้าจะว่าอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ เยอะนะ เป็นเยอะเพราะว่าบริษัทเขา บริษัทเอนจิเนียร์เนี่ยเนาะ เพื่อนเขาสามคนน่ะ ตายไล่กันเลยนะ ยังหนุ่มกันทั้งนั้น 50 กว่าตาย ตายแล้วก็ โอ้โห แล้วตกใจแล้วก็ว่า ที่แรกก็สั่งเสียแหละแต่ว่า ฉันจะความหวังสุดท้าย ฉันจะซื้อบ้านให้เธอนะ ฉันจะย้ายจากบ้านหลังนั้นมาขาย เพิ่นก็เลยรอดมาได้พี่น้อง ออกจากบ้านหลังนั้นแล้วก็มาซื้อนี่ แกก็รอดหายมะเร็งมา 2 ปีแล้ว ก็ไม่เป็นอะไร ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮาเลี้ยงสัตว์หลายบุญนำค้ำยูบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้ากันไปเนาะ พี่น้อง ว่าเป็นที่เดียวกันนะ ทั้งสามคนนะ เพื่อนแกนะ จุดเดียวกันที่เดียวกัน แต่เพื่อนแกทรุดไวมาก แต่แกยิ่งเป็นโรคเยอะ แต่ว่ายังคนยังไม่ถึงฆาตพี่น้อง อันนี้พูดให้ฟังนะ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ใครนะ เป็นจุดเดียวกัน เป็นเยอะเท่ากัน แต่เขาตายพร้อมกันเลย ไล่กันเดือนหนึ่ง 2 เดือนมาอย่างนี้ แต่เขาเป็นไม่นานนะ เป็นสัก 2-3 เดือนแล้วก็ไปเลยอะ แต่ตาคนนี้ พอรู้เท่าๆ กันอะ ตกใจกันหมดทั้งออฟฟิศนะ เป็นพร้อมกันทั้งสามคนเลย ไปสองรอดหนึ่ง รอดพ่อใหญ่แฟนฉันนี่แหละรอดจากมะเร็ง พี่น้อง โชคดี